หลายคนผู้ชาย ใครหลังไม่ดีไม่ต้องเด้อ ใครหลังไม่ดีไม่ต้องสูเด้ออย่ามาประมาทเด้อ
ตอนนี้ต้นที่สี่นะครับ สามต้นเสร็จไปแล้วฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นนะสอง
สลับไปข้างหน้า สลับค่อยๆสลับด้าน
สองมือเลยนกสองมือนก สองมือนกสองมือ เออ จับไว้ก่อนนกจับไว้ก่อน นกแข็งแรงนะ แขนหมใหญ่
หนักนิดเดียว
เขาจะช่วยจับไว้นกจับไว้ อันละสองมือลูกสองมือ
คนไหนที่ทำจับแล้วจับเบา
ได้ยังมาเสามาเอาเสามาเชือกมา
คนนั้นน่ะจะเจ็บ
นกกอดไว้นก นั่นแหละ
เป็นอยู่บ่สนอกนั่น จับไปเด้อโอ้ยอย่าจับมือเดียวเด้ออย่าทำเป็นกลัวเอาแรงๆ ตุ้มตามไหวเปล่าตุ้มตามอ่ะ เอาไม่ไหวก็อย่าไปฝืนเด้อ อย่าให้บนโอดโอยทีหลังเด้อไม่เอาเด้อ
ลุงบอกว่าถ้าไม่ไหวอย่าไปฝืนเด้อ อย่ามาบ่นอดโอยทีหลังเด้อนะครับ
บอกสามแทนยังอยู่แล้ว ใส่ละหัวหน้าเล้งใส่ละ นกกระเบิดคอยไปใส่ละ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
ไปโหลดคลิปนะแม่ไปใส่แล้ว
นี่นี่พี่อนุวัฒน์อยู่อยู่ พี่นวลน่ะ อันสีส้มๆน่ะ อันสีส้มๆระดับน้ำน่ะเอาไปให้เพิ่นเลย
เสาที่สี่นะคะเดี๋ยวก็จะมีเสาที่ห้าอยู่ตรงต้นไม้
สี่เขาไปใส่ละ
ที่ข้าวนะ
ดินลงก่อน
ข้างล่างก็จะมีน้ำ
น้ำบ่อเลยครับ น้ำมาจากบ่อเนี่ย ตรงนี้ตรงต้นกิ้วเขาตักขึ้นมาไม่แห้งที่เนี่ย ก็เลยจะ น้ำลงไป
พูดน้ำบ่อก็น้ำสาง
อะไรนะ
ขุดน้ำบ่อก่อน้ำสร้าง
ขุดน้ำบ่อก่อนน้ำสร้าง
อีโปอีเบะพาเว้า
ผ่าเว้า
อีผู้เบาได้เหรอ
ไม่ไม่ดากินหรือยังน้ำ
นะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เพื่อนๆ YouTube มาเยอะมากนะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
ร่วม สี่สิบ ช่องนะครับตอนนี้นะฮะ
มันจะเค็มหรือว่ามันจะเปรี้ยวไม่ได้ว่ามันน่าจะเปรี้ยวๆนะ
มันน่าจะเปรี้ยวๆว่ะ
เออแต่ถ้ามันเปรี้ยวๆนี่มันก็อร่อยดีนะรสชาติแบบอ่า
อืมก็เหมือนน้ำภูเขาบ้านเรา
อืม น้ำบ่อนะถ้าถ้าบ่อไหนมันออกเปรี้ยวๆมันเปรี้ยวโดยธรรมชาติเนาะ
เอาขึ้น ไม่น่าสามารถมาอัดลง
ทุกคนจะได้มีไฟฟ้าใช้ ยูทูบก็จะได้มีไฟฟ้าใช้ ขอบคุณทุก
ตอนนี้ก็คือเสาต้นที่สี่แล้วนะทุกคนนะครับ นู่นนะฮะนับจากต้นที่หนึ่งนะฮะ ต้นที่สองตรงที่น้องเมเดยืนอยู่นะฮะ แล้วต้นที่สามนะฮะนั่นคือเสร็จไปแล้วนะสามต้นนะครับแล้วก็ต้นที่สี่นะที่
เตรียมจกเข้าไปใส่ดีอันนี้
กำลังเอาลงหลุมนี่เองนะฮะทุกคนนะครับ
เอาไปป้านน้ำเหรอมาแล้วบอก
เอาไปคุดน้ำนะเอามาแล้ว
รู้สึกว่าน้ำจะเยอะเกินไปนะฮะ
วิดน้ำก่อน
ต้องวิทน้ำออกมาก่อนนะครับ <laughs> นี่นะฮะคือความตลกของลุง
ใกล้เลย
ลุงก็จะแกล้ง
ถึงเรา ก็ลุงก็คงจะสาบอยู่นะ
สลันรวย
สูงหน่อยสูงแล้วก็หันมาทางซ้ายนะ
ลุงลุงหันมาทางลุงจิมมี่หนีเลย
ลุงจิม
เร็ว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  โอ้
โอ้ย
ลุงชอบแกล้งลุงจิมมี่
ลุงจิมวิ่งหนีลุง
อืม อืม
สัญญาณเน็ตไอ้ในยูคลังนะ
บอก
อืม โอ้แต่เป็นมองงานไปเจอโมเสืออยู่เลย
เอาแล้วเอาแล้วลุงจิมมี่ขอคอยทำแล้ว ไปแย่งเอาแล้ว
แล้วตะเดน่ะ
โอ้โห อย่างน้อยจะไปนิดนึงก็ยังดีน่ะประมาณนี้น่ะ
เอาอีกแล้วลุงจิมสร้างภาพอีกแล้ว
ลุงพล ลุงพล โอ้โหรู้สึกว่าเสียงจะไปนะแต่
<laughs>
เสียงไปแต่จอบไม่ไป
เสียงดังกว่าเสียงเสียงหลุมขุดเอ้ยขุดขุดหลุมเอ้ยขุดดิน
เข้าหน้าพี่เข้าหน้าพี่
อะไรนะ
มาแล้วนะครับนี่มาแล้วนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่นะอบอุ่นนะทุกคนนะ เนื่องจากวันนี้เพื่อนๆ YouTube มาเยอะนะฮะ
จะได้ครีมล็อก
มันกินมันกินปัง
เอาบัตรจำแล้วไหมไปเอาไปขึ้นมาไป บัตรจำไว้เลยนะบัตรจำไว้ เสา ไปเบิ่งดูเลยครีมล็อกได้อยู่
บังมัน
ในกล่องเก็บมือเบิ่งดู
ถ้าเกิดไม่มีเหรอครับคุณลุง
ถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่มี
บังนู่นมันอันมันไงนะเอ็น
แค่นั้นตัวที่เบ้ายังได้เลย
เออเพียงเกี่ยวเนี่ยแต่เสื้อ
บอก หาอะไรเนาะลุงพันธุ์
โอ้ตั้งสามถูมันตัวนี้
นั่น เจอสามเลย
ไม่ดำเหมือนคนชาว
นะคะลุงจิมกับไทยบ้านนอกทำการ ทำการรื้ออะไรในรถนะคะเพราะรถไถนะคะขับไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นนะคะ
อ่ามีรถมาส่งของเองนะฮะ ส่งถึงทุ่งนาลุงพลเลยนะฮะ แฟลตนะครับ <laughs> เมื่อก่อน นะฮะเราก็ไม่คาดคิดนะฮะ เพราะว่า เราเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานเนาะนะครับ แต่ตอนนี้ขนส่งรู้แล้วนะฮะ <laughs> รู้ที่ส่งของแล้วนะฮะ เราสามารถสั่งของอะไรก็ได้ให้มาส่งถึงที่นาลุงพลได้แล้วตอนนี้นะฮะ อ่ะสุดยอดจริงๆครับ
คือบัตรตะประมวย อืม อันไหนมันโม่ตรงไหน
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะทุกคนครับ
อันไหนมันโม่ตรงไหน
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ช่วยกันรับชมคลิปนะฮะช่วยดูโฆษณาให้กับพี่เสือเนาะนะครับ อ่าท่านใดที่นะฮะ เม้นมาเมื่อเช้านะในไลฟ์สดนะฮะว่าเออพี่เสือทำไม ไปวังเยี่ยมนะฮะมาที่ชุมชนยูทูบเบอร์ไม่ได้ลงคลิปเลยนะไม่มีคลิปลงเลยนะฮะพี่เสือลงวันหนึ่งนะฮะยี่สิบกว่าคลิปนะฮะทุกคนนะฮะแต่ด้วยระบบการแจ้งเตือนตอนนี้นะ ไม่มีเลยนะนะฮะก็เลยทำให้ เอฟ ซี ไม่เห็นว่าพี่เสือลงคลิปนะฮะก็เพราะฉะนั้นนะฮะท่านใดที่รับชมคลิปนี้นะฮะหรือว่าคลิปอื่นๆนะฮะก็อย่าลืมไปดูคลิปนะย้อนหลังให้สัก สามสี่ คลิปต่อวันก็ยังดีนะครับผมนะครับ
มันนอก นอกเลยบ่
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
โอ้สิบเลย
สิบนาทีป่ะ โลด
แค่คัก
เอาไปโลดสิบนาทีก็ลงไปโลด
ไปหากินเลาะพูดบัด
<laughs> อ่ะขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม